โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงานของเรานะครับมาติดตั้งปั๊มบาดาลนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับยี่ห้อโจไดนะครับที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ชุดนี้นะครับโครงสร้างของเรานะครับเป็นโครงสร้างแบบพิเศษนะครับเพื่อรองรับ การที่จะทำในส่วนของห้องเก็บของนะครับผม นะทีมงานของเราชุดแรกนะครับทำการติดตั้งในส่วนของโครงเหล็กแล้วก็เรื่องของแผงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกทีมงานอีกชุดหนึ่งนะครับมาทำการ ตีฝ้าก่ออิฐเทปูนนะครับผมเพื่อทำห้องเก็บของเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของโครงสร้างของเรานะครับ ก็นี่นะครับในส่วนของตู้ control ของเรานะครับตัวกล่องตัวนี้เป็น AC DC Switch นะครับยี่ห้อโจไดนะ แบรนด์นี้นะครับรับประกันสองปีทุกกรณีนะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวปั๊มนะเป็นบอร์ดสี่นะครับผมนี่ หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับเป็น ดี ซี Brushless แท้นะครับเป็นคอสแตนเลสนะครับสเปคปั๊มอ่า สิบ คิวนะครับหย่อนลึกสูงสุดเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับ ตัวนี้เราหย่อนที่สี่สิบเมตรนะครับใช้ท่อสองนิ้วเลยนะครับผม ก็การติดตั้งในวันนี้นะครับก็ค่อนข้างลำบากนะครับผมเนื่องด้วยเราต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับเพราะว่ามีพายุนะครับเข้ามาด้วยนะครับผมก็นี่ฮะจากที่เห็นนะครับ พายุลูกใหญ่นะฮะผมพัดลมแรงมากอ่ะโอเคก็ในส่วนของตัวนี้นะครับหลังพายุเสร็จสิ้นนะฮะผ่านไปเรียบร้อยนะครับเราทำการเทสน้ำนะครับตัวนี้เดินเมนสองนิ้วเลยนะครับระยะทางประมาณสามร้อยเมตรนะครับ สบายๆนะครับ นะ น้ำถือว่าแรงมากนะครับ นะในนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็นแล้วนะครับ จบจบงานได้อย่างโอเคสมบูรณ์แบบนะครับผมก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด สาม นะครับผมหรือ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สาม แปด สอง ห้า สี่ นะครับโซล่าเซลล์บูมบูมสอยดาวสวัสดีครับ